สวัสดีค่ะทุกๆคนใกล้วันที่ 29 กันยายนแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นวันหัวใจโลกค่ะ ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันสำคัญระดับสากลนะคะ ที่ช่วยเตือนให้คนทั่วโลกตระหนักนะคะ ถึงอันตรายของโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตลำดับต้นๆนะคะ โดยฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลกไปแล้วนะคะ หลายล้านคนนะคะ หลายล้านคนต่อปีแล้วก็บุหรี่นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทำร้ายหัวใจและหลอดเลือดนะคะ โรคหัวใจสามารถป้องกันได้นะคะ ถ้าเราให้ความสำคัญกับการเลือกกินอาหารนะคะ เรามาดูว่าเมนูอะไรบ้างนะคะ ที่กินแล้วมีประโยชน์กับหัวใจของเราค่ะ ก็เป็นอาหารบำรุงหัวใจนะคะ ก็ได้แก่พวกเมนูปลานะคะ โดยเฉพาะปลาทะเลนะคะ เช่นปลาทูนะคะ ปลาทูน่า ปลาแซลมอนนะคะ ก็ควรกินอย่างน้อยสัปดาห์ละ2ครั้ง เพราะน้ำมันจากปลาทะเลสามารถช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจได้ค่ะ อาหารจำพวกผักใบเขียวก็มีประโยชน์นะคะ อย่างเช่นผักคะน้า ผักโขม บรอกโคลี รวมถึงผักใบเขียวอื่นๆนะคะ ก็มีวิตามินและแร่ธาตุที่ช่วยบำรุงหัวใจได้ค่ะ แล้วก็ในทับทิมนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ในปริมาณมากนะคะ ก็ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจได้อย่างดี อาหารอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราหากินไม่ยากเลยค่ะ ก็จะเป็นพวกพืชตระกูลถั่วทั้งหลายนะคะ ก็สามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็ป้องกันโรคหัวใจได้ดีเช่นกันค่ะ เราสามารถกินเป็นของว่างแทนขนมได้เลยนะคะ ค่ะ ก็ลองเสริมอาหารที่ช่วยให้สุขภาพหัวใจดีขึ้น เพิ่มเติมมาในแต่ละมื้อของอาหารนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ